สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้าสุดสัปดาห์ทีวีไทยทีวีสาธารณะวันนี้เสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2551 สดจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะและเมื่อสักครู่คือแม่โจ้แบนโจแบนจากฟาร์มแม่โจ้บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมมาซึมซับความสดชื่นของอากาศที่บริสุทธิ์และความเขียวขจีภายในบริเวณรอบๆนี้นะคะคือพื้นที่การทำเกษตรกรรมในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่มีเนื้อที่กว่า 900 ไร่ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันมารออยู่นานแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าพิธีกรร่วมรายการทั้งสองคนเนี่ยทำไมถึงยังไม่มานะคะเห็นบอกว่าจะมาตั้งนานแล้วค่ะเดี๋ยวมองหากันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะว่าไปไหนกัน อ๋อมานู่นแล้วค่ะคุณอัครพลของเรา มาอย่างเท่เลยนะคะวันนี้
ผมว่าผมเท่กว่านะ
อ้าว ทางนี้เท่กว่า
เอาละครับ
ควบม้ามาเลย
ครับผม
ทำไมคุณสองคนทำกับดิฉันอย่างนี้
ขอบคุณครับ ไม่ได้มาถึงที่นี่ทั้งทีแล้วต้องเข้าให้ถึงครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
คนนี้
โอ้
ขี่ม้ามาคนนี้ควบ
ครับ
chopper มาแล้วให้ดิฉันเดินมา
ใช่แล้วครับ
ครับ
โอ้ผู้หญิงต้องนั่งรอครับสวย
จากในเมือง
สวยๆครับสวยๆรอแบบสวยๆครับ
ๆครับผม
ค่ะที่วันนี้เนี่ยเรามาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าพูดถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
ครับ
เป็นต้นแบบของการทำเกษตรกรรมหลายรูปแบบค่ะที่นี่เองก็ผลิตบัณฑิตนะคะที่
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ออกไปสร้างสรรค์ผลงานโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรเนี่ยขึ้นชื่อมากและพวกเราเนี่ยก็รู้เลยเพราะว่าเรามากันก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสัมผัสจริงๆใช่ไหมคะอย่าง
ครับ
ครับ
คุณลานบุญเองเนี่ยไปสำรวจอะไรมา
ไปดูชีวิตเล็กๆที่จะช่วยกู้โลกร้อนได้ครับ
ครับของผมก็ไปดูชีวิตใหญ่ๆครับที่จะเป็นสร้างเศรษฐกิจให้บ้านเราเนี่ยเจริญเติบโตได้
ค่ะ
GDP เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะส่วนดิฉันนี่ไปดูความสวยงามนะคะ
แล้วเราย้ายมานั่งทางนี้ก่อนดีกว่ามาครับ
เดี๋ยวมานั่งดีกว่า
ของ ธรรมชาติในแม่โจ้ค่ะเรียกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยพื้นที่เขาเยอะมาก
ครับ
900 ไร่แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะคะเขาบอกกับนักศึกษาเลยบอกว่าให้ยึดปรัชญาของมหาวิทยาลัยว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนค่ะ
ครับผม ใช่เป็นคำพูดที่ดีแล้วก็น่าจะยึดสำหรับคนทุกๆคนที่ทำงานนะครับเพราะว่านอกจากจะไม่ฆ่าคนแล้วยังทำให้คนมีคุณค่ามากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเด็กๆเองไม่ใช่เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวแต่ห้องเรียนของพวกเขาเนี่ยคือพื้นที่แบบนี้ค่ะอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะต้องออกมานอกห้องเรียนแล้วก็ลง
ครับ
ลงพื้นที่ทำจริงๆ ทุกคนเองเนี่ยกว่าจะจบรับปริญญาจากแม่โจ้ได้นี่นะคะ ก็จะต้องทั้งขุดดินไถนาเกี่ยวข้าวขี่ม้าทำทุกอย่าง
ครับ ครับ
ก็คือให้เห็นต้นแบบจริงๆว่าถ้าเกิดออกไปสู่โลกภายนอกแล้วทำกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ฝึกให้คนเป็นนักปฏิบัติด้วย
ลูกแม่โจ้ไม่ว่าจะหญิงหรือชายลุยและทำได้กันหมดทุกคนนะครับเขาบอกว่าถ้าจะมาหาผู้หญิงแม่โจ้แบบงามแบบนางแบบนี้คงยากหน่อยแต่ถ้าหาคนที่งามอย่างมีคุณค่าเพราะว่ามีฝีมือและมีผลงานเนี่ยมาหาได้ที่นี่
ค่ะแน่นอนค่ะและที่เราได้ยินอยู่นี้นะคะก็คือความไพเราะสไตล์คันทรีเช้าวันนี้นะคะกับแม่โจ้แบนโจแบน
ครับ ครับ ครับ
วงดนตรีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ถ้าเกิดมองจากจุดที่พวกเราอยู่ตรงนี้คือฟาร์มแม่โจ้นะ
ใช่ครับ
ครับ
คะด้านหลังพวกเราตรงนู้นนะคะที่มีหมอก
ครับ
เขาลูกนั้นนะ
ปกคลุมอยู่ใช่ถ้าวันไหนฟ้าใสเนี่ยจะเห็นไปถึงดอยสุเทพเลยนะคะ
ครับ แต่วันนี้เมฆค่อนข้างเยอะเลยเห็นไม่ชัดนะครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าสักครู่เนี่ยลมดีๆอาจจะได้เห็นกันนะครับ
และใกล้ๆกันนะคะก็มีสวนสัตว์เชียงใหม่มีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีและต่อไปใครที่จะมาเชียงใหม่แล้วชอบสัตว์น้ำเนี่ยเข้า
ครับ
มีด้วย
ทางเลยนะคะจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเกิด
มีด้วยใช่ไหมครับ โอ้โห
ครับ
ขึ้นแล้วในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ครับ
ครับเพราะเชียงใหม่นี่มีทั้งวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็มีความทันสมัยอยู่ในเมืองเดียวกันถือว่า
ครับ
มาแล้วอิ่มจริงๆอิ่มท้องด้วยใช่ไหมครับทั้งสองท่าน
อืม ใช่อยากรู้ว่าเมื่อวานคุณไปสำรวจเมืองเชียงใหม่มาเป็นไงบ้างคะ
ก็สำรวจในเมืองนะครับก็ไปดูแถวๆนิมมานไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวต่างๆก็บรรยากาศมันดีจริงๆนะครับแล้วก็ไปทานข้าวกันมาด้วยใช่ไหมคุณชาย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
คืนมากเลยนะคะมีดนตรีสไตล์คันทรีขับกล่อมตอนเช้า
ครับ เมื่อสักครู่นี้เขาซ้อมเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นเพลงภาษาไทยชื่อเพลงว่ากลางดงแต่ว่า
เพลงกลางดง
ค่ะ
อย่างนี้อะไรครับ
พอเล่นจริงเอาเป็น Take Me Home มาซะงั้น
ค่ะก็เรียกว่าฟาร์มแห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นพื้นที่ทดลองทำการเกษตรของใน
เพราะ
ครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยแล้วไม่ใช่แค่จุดนี้นะคะ
ครับ
เราไปสำรวจดูเนี่ย800 ไร่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษาเองเขาลงพื้นที่ทำเกษตรกรรมหลายรูปแบบมากเลย
ครับเป็นผู้หญิงอดทนนะมาหลังเราไปสำรวจมาตั้ง800ไร่นะ
นะครับเพราะว่า
แบบมีคนพาทัวร์
อ๋อเหรอครับเป็นหนุ่มๆหรือเปล่า
อ๋อน่ะแน่นอนแม่โจ้แถวนี้แหละ
ไหนๆมาถึงที่นี่ผมจะพาคุณไปดูของแปลกอีกอย่างหนึ่ง
อยากคุณลานบุญไปทำมาใช่ไหมครับพาไปดูมาวิธีการกำจัดขยะนะครับที่เป็นยังไงครับกำจัดยังไงบ้าง
ใช่ครับ กำจัดแบบธรรมชาติที่สำคัญคือไม่ปล่อยของเสียสู่สภาวะแวดล้อมไม่ทำให้โลกร้อนด้วยและที่สำคัญยังช่วยให้ได้อะไรดีๆขึ้นมาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์ตัวเล็กๆตัวนี้ที่ใครๆเห็นแล้วจะร้องยี้เนื่องจากว่ามันเป็นไส้เดือนครับ
อืม ค่ะ
โอ้
ค่ะอ๋อ
ถ้าพูดถึงไส้เดือนนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกขยะแขยงแต่ว่าประโยชน์อย่างหนึ่งที่เห็นตรงกันก็คือว่าไส้เดือนที่ผ่านมานั้นใช้เป็นเหยื่อในการตกปลาเท่านั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ภาควิชาทรัพยากรดินและสิ่งแวดล้อมของแม่โจ้ผมจะพามาดูชีวิตของไส้เดือนครับว่าไส้เดือนตัวเล็กๆเนี่ยจะช่วยกู้โลกร้อนอย่างไรตามผมเข้ามาดูพร้อมกันครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับที่บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าตัวไส้เดือนตัวเล็กๆจะช่วยกู้โลกได้ยังไงแต่ที่มีอยู่ในมือตอนนี้เป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะนี่คือขนาดใหญ่แล้วใช่ไหมครับทอม
ขนาดใหญ่แล้วครับผม
แล้วมันจะช่วยกู้สภาวะโลกร้อนได้ยังไงครับ
อ๋อไส้เดือนพวกนี้นะครับมันจะช่วยในการกำจัดขยะอินทรีย์ที่เหลืออยู่
ครับ
ทั้งภาคเกษตรทั้งครัวเรือนหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆนะครับโดยที่เขาจะกินแล้วเปลี่ยนกลายเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยครับผม
นี่คือสภาพความเป็นอยู่ของเขาจริงๆ
ใช่ครับสภาพ
กับเศษอาหารที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสภาพจริงๆของเขาเลยครับผมแทนที่เราจะเอาไปทิ้งให้เกิดสภาวะเน่าเหม็นซะเราจะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยทั้งหมดครับ
ครับ
โดยที่ของเหลือจากระบบนี้จะไม่มีของทิ้งเลยครับจะเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยโดยที่เขาจะ แอบอยู่ใต้กองนี้เนื่องจากไส้เดือนเนี่ยครับเขากลัวแสงครับผม
ครับ
สังเกตถ้าลองสังเกตดีๆจะเห็นลูกเขาเต็มครับ
โอ้โห เยอะมากครับคุณผู้ชมดูเนี่ยครับ
เยอะแยะครับผม
นี่คือตัวเล็กๆนี่เป็นลูกเขา
ตัวเป็นรุ่นลูกแล้วครับผม
นอกจากขยะจะเอามาเลี้ยงไส้เดือนได้แล้วเป็นอาหารไส้เดือนแล้วอื่นๆที่ได้จากไส้เดือนมีมากกว่านี้ไหมครับ
สิ่งที่ได้จากไส้เดือนนะครับคือตัวแรกเราจะได้เป็นมูลของไส้เดือนครับสังเกตดีๆตัวนี้จะดูลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับดินนะครับแต่ตัวนี้จะไม่ใช่ดินนะครับลองสัมผัสดูจะรู้สึกนุ่มเบา
มูล ครับ เดี๋ยวนะครับเอาที่ชัดๆก่อน
ครับผมมันจะ
นี่จะเป็นมูลไส้เดือนได้ใช่ไหม
มูลไส้เดือนครับมูลไส้เดือนแท้ 100% เลยครับผม
เหมือนดินแต่จะร่วนซุยกว่า
ร่วนซุยกว่ามีธาตุอาหารเยอะ
ตรงนี้มีประโยชน์อะไรครับ
ตรงนี้เป็น ปุ๋ยที่เด่นในด้านฟอสฟอรัสครับเร่งดอก
อ๋อ
ไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางเหมาะสมมากเลยครับผม
ดีกว่าการใช้เคมี
มี ใช่ครับมี pH เป็นกลาง
แล้วครับ
ครับผม
แล้วเอาไปใช้ก็ไม่มีสารตกค้างด้วย
ไม่มีสารตกค้างครับใช่ครับผม
ทั้งต่อพืชและต่อคน ครับนอกจากได้ปุ๋ยตัวนี้แล้วได้อะไรอีกครับ
เราจะได้ปุ๋ยน้ำหมักมูลไส้เดือนดินหรือเราเรียกง่ายๆว่าฉี่ไส้เดือนดินนะครับเราจะมีการซ้อร่องบริเวณด้านข้างนะครับผม
ขอบตรงนี้นะครับ
ขอบครับเพื่อ รวบรวมน้ำลงไปยังถังเก็บน้ำที่อยู่ด้านนอกครับผม
ครับ ไอ้ฉี่ไส้เดือนเอาไปทำอะไรได้นะครับ
ฉี่ไส้เดือนเนี่ยจะเป็นปุ๋ยด้วยเป็นน้ำหมักที่สามารถไปดับกลิ่นเหม็นเน่าของกองขยะได้ด้วยครับผม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับผม
ปุ๋ยนี่เอาไปใช้กับพืชประเภทไหน
พืชประเภท ไม้ดอกครับผมเนื่องจากเขามีฟอสฟอรัสสูง
ไม้ดอก เท่ากับว่าเดี๋ยวนะนอกจากจะได้ปุ๋ยที่เป็นดินไปแล้วไอ้ตัวปุ๋ยที่ได้จากฉี่นี่ก็เอาไปใช้ด้วยกันได้
ใช้ได้ด้วยครับผม
แล้วที่สำคัญคือลักษณะเด่นคือไอ้น้ำฉี่เนี่ยช่วยลดกลิ่นได้ด้วย
ใช่ครับผมมีห้องน้ำที่เหม็นเอาน้ำฉี่นี้ไปใส่ได้
อ๋อก็ไม่ต้องซื้อเคมีใช้ตามบ้าน
ใช่ครับผม
เอาแหละถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับมีอะไรโชว์ไหมครับนอกจาก
แล้วก็มีอีกอย่างครับ
คือ
ตัวไส้เดือนที่เพิ่มขึ้นตอนแรกเราอาจจะปล่อยไปนิดเดียวแต่เลี้ยงไปนานๆปุ๊บเขามีการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ออกมาปุ๊บจำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถนำไปขายต่อได้อาจจะเป็นบ่อตกปลา
ครับ อือฮึ
หรือสำหรับผู้ที่ต้องการเพาะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์และเปลี่ยนเป็นปุ๋ยในที่สุดครับผม
ครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังทางคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะงงสงสัยว่าเอ๊ะไส้เดือนที่ไหนก็มาทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามันมีลักษณะเฉพาะยังไงของไส้เดือนแบบนี้
ไส้เดือนที่เราจะนำมากำจัดขยะอินทรีย์นะครับเราจะใช้ไส้เดือนกลุ่มสี
ครับ
ที่นะครับนี่เราจะใช้ไส้เดือนกลุ่มสีแดงครับผม
สี อย่างนี้ครับ
ใช่ครับผมสีเทาๆดำดำใหญ่ๆเราจะไม่ใช้นะครับ ตรงนี้จะมีชื่อเฉพาะถิ่นเราเรียกว่าคิตาแล่
ขี้ตาแร่นี่เป็นภาษาเฉพาะถิ่น
ครับ ภาษาคำเมืองครับเราจะมี รูปแบบในการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์รูปแบบเล็กๆครับสำหรับ บริเวณที่มีพื้นที่คับแคบครับผม
เล็กๆก็ทำได้
ใช่เราเรียกว่าคอนโดไส้เดือนครับ
โอ้น่าสนใจมากพาไปดูหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวตามมาเลยครับผม
อ๋อที่เห็นเป็นสีเทาๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับผมในกล่องเนี้ครับจะเป็นคอนโดสำหรับเลี้ยงไส้เดือนแต่ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผม
ครับ
จะเปิดเลี้ยงมาได้ก่อนครับ
คือที่โชว์นี่จะคือครบทั้งหมดเดี๋ยวนะครับมี1 2 3 4ชั้นแต่เราจะให้ดูแบบรวดเร็วเลยว่า4ชั้นมีอะไรบ้างครับชั้นแรกเลย
สี่ชั้นครับผม ชั้นแรกชั้น1ชั้น2ชั้น3เนี่ยเราจะเลี้ยงไส้เดือนทั้ง3ชั้นเลยนะครับผม
ครับ
ส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะรองรับน้ำโดยที่แต่ละชั้นเราจะเจาะรู
ครับ
ระบายน้ำบริเวณก้นของภาชนะเลี้ยงนะครับผม
ครับ
สุดท้ายเราจะได้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินนะครับ
อันนี้จะชัดมากมากกว่าบ่อซีเมนต์ที่เราชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ประโยชน์ของการทำเป็นคอนโดไส้เดือนเนี่ยคืออะไรครับ
ลดพื้นที่ครับผมเพราะว่าเขาตั้งขึ้นมาสูง
อื อฮึ
สำหรับพื้นที่คับแคบอย่างเช่นหอพักนักศึกษาอาจจะมีพื้นที่หลังห้องพัก
อืม ครับ
ประมาณ3ตารางเมตร
ครับ
เขาอาจจะปลูกต้นไม้ไป2ต้นแล้วเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ2เมตรครึ่ง
ครับ
เขาก็เอาคอนโดนี้ไปวางสัก2ชั้นนะครับ
ครับ คุณทอมครับผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อสักครู่เราดูกันนะฝั่งโน้นเนี่ยมันจะมีเศษพืชเศษผักอยู่เยอะมากแต่ไอ้ตรงฝั่งนี้มันทำไมไม่เหมือนเขาทั้งที่อยู่บ่อเดียวกัน
ครับผม ครับผม ที่ตรงนี้ไม่มีก็เพราะว่าเราต้องทำการแยกเอาเฉพาะปุ๋ยไส้เดือน
ครับ
อย่างเช่นเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะผมถ้าผมลองเอามือเขี่ยปุ๊บจะมีไส้เดือนติดอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับ ตรงนี้มีอยู่ครับผม
แต่ถ้าผมเอามือเขี่ยตรงนี้นะครับจะไม่มีแต่แทบจะไม่มีไส้เดือนติดอยู่เลยใช่ไหมครับผม
ทำไมถึงไม่มีครับ
เนื่องจากเราต้องการล่อให้ไส้เดือนไป หากินอาหารบริเวณนู้นเพื่อเราจะเก็บดินที่เป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินนะครับตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์เลยครับผม
อือฮึ ครับ สงสัยอย่างนึงครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นฉี่ไส้เดือนที่มันไหลออกมาตามข้างๆเนี่ยมันจะไปยังไงต่อแล้วเราจะไปแยกใช้ยังไงอะครับ
อ๋อ บริเวณบ่อเลี้ยงแล้วนะครับเราจะทำ slope ให้ลาดเอียงไปจุดต่ำสุดอยู่ด้านนู้นครับผม
ก็คือพื้นที่จะไม่ตรงเนี่ยมันจะเอียงลง
ใช่ครับจะลาดเอียงไหมครับผมด้านนี้สูงด้านนู้นต่ำ
อ๋อ แล้วฉี่จะไหลไปที่
น้ำจะไหลไปใช่ครับจุดต่ำสุดตรงนู้นจะมีท่อรองรับระบายน้ำไปสู่ถังเก็บด้านนอกครับผม นี่แหละครับจะเป็นบ่อสำหรับรวบรวมน้ำฉีดไส้เดือนทั้งหมดจากในโรงเรือนที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับผม
อ๋อ ครับ
ตรงนี้สังเกตไหมครับจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ด้วย
อ๋อฮะ
มีลูกกบลูกเขียดอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับผม
ครับ เพราะ
เพราะว่าตรงนี้จะมีสภาพความเป็นกลางไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง pH ประมาณ7
ปลอดภัยทั้งต่อคนและต่อพืช
ต่อคนต่อสัตว์ใช่ครับผมพืชด้วยครับผม
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆที่ได้จากไส้เดือนตัวเล็กๆที่หลายๆคนขยะแขยงนะครับเพราะนี่คือมูลของไส้เดือนและขวามือผมนี่คือฉี่ของไส้เดือนนะครับเป็นสิ่งที่สามารถช่วยกู้โลกจากสภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดีและนี่คือประโยชน์จากสัตว์ที่คนไม่อยากพบและแยงครับ เป็นธรรมเนียมครับไปดูอะไรมาต้องเอานั้นมาฝากผมเอามาฝากคุณด้วย
โอ้ ค่ะ อื ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ดิฉันก็รู้สึกถึงคุณค่าของไส้เดือนเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นคุณรู้ไหมว่ารายได้ที่ได้จากการทำปุ๋ยจากไส้เดือนเนี่ยโดยเฉพาะตัวดินเนี่ยคุณรู้ไหมขายกิโลเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
40 บาทนะคุณ
40 บาทต่อกิโลปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยแหละครับแล้วปุ๋ยน้ำเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปุ๋ยน้ำนี่ผมจำราคาไม่ได้แน่นอนแต่จะวางขายคู่กันใช่ครับ
แต่เป็นขวด ขายเป็นซีซีใช่ไหมครับ โอ้แล้วปุ๋ยน้ำนี่คือรดมาพวกดอกไม้ต่างๆนี่ก็ใช้ได้เลย
ใช่เขาบอกว่ามีสารแร่ธาตุฟอสเฟตซึ่งจะเป็นผลดีต่อพืชไม้ดอกเอาล่ะจากตัวเล็กๆแล้ว
ค่ะ
ไส้เดือนแล้วผมจะพาคุณไปดูสัตว์น้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นสัตว์น้ำที่ น้ำจืดใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลกเลยอยู่ที่นี่
แล้วผมก็ไปจับด้วยมือเปล่ามาแล้วครับจะเป็น
ครับ
น่า
อย่างไรนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับไปเลยครับ
ครับ
ครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็กำลังสาโลนอยู่การจับสัตว์น้ำจืดที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับและนั่นคือปลาบึกนั่นเองครับและที่นี่นะครับก็จะมีการเพาะพันธุ์โดยการผสมเทียมเป็นแห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เอาเหยียบเข้าล่างไว้ด้วย เหยียบไว้ด้วย
ได้เรียงครับ
ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนเนี่ย ปลาอยู่ไหนครับปลาอยู่ไหน
ปลาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ ลุงใจเย็นครับเดี๋ยวลุงผู้เชี่ยวชาญ เอาเปหัวหันหัวให้ดี ลองหางนะ ลองหางนะครับครับใจเย็นเอาหัวใส่ก่อนนะลุงนะ ใจเย็นครับค่อยๆอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ
อาจารย์ครับมาถึงการเพาะพันธุ์ปลาบึกกันบ้างนี่เพาะพันธุ์อย่างไรบ้างครับ
ครับคือเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับพอถึงฤดูเจริญพันธุ์วางไข่เนี่ยนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงได้10 ปีเนี่ยนะ
ครับ
เราก็ต้องเช็คดูความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
เลยดูว่ามีน้ำเชื้อเริ่มมีไข่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ฮอร์โมนที่ใช้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ
ครับ
ครับคือประเด็นสำคัญคือต้องเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ให้ได้อายุที่เหมาะสมก่อนในการผลิตรุ่น F1 นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสดีสำหรับเกษตรกร ก็คือเขาสามารถจดทะเบียนเป็นสายพันธุ์ปลาเลี้ยงแล้วก็สามารถ ขึ้นบัญชีเป็นปลาเลี้ยงแล้วก็สามารถส่งออกต่างประเทศได้นะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้กับกรมประมงแล้วก็ไซเตส
อ๋อมัน
รับรองได้ว่าเป็นปลาที่เกิดจากการเลี้ยงได้นะครับซึ่งตรงนี้เกษตรกรก็จะมีตลาดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เกษตรกรอยากเลี้ยงกันเยอะแต่ปัญหาข้อจำกัดนิดหนึ่งก็คือตลาด
ครับ อืม
เฉพาะภายในประเทศเท่านั้น
ครับครับครับ
นะถ้าเกิดเราทำเป็นปลาเลี้ยงได้สมบูรณ์และผลิตได้เพียงพอนะครับแล้วราคาเหมาะสมนี่นะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับเกษตรกรครับครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายปลาบึกไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะช้ำเกินไป
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเข้าไปดูอีกตัวอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
มันจะมี F2 อยู่ด้วยครับเดี๋ยวดู F2 อย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตกอย่าให้ตกจับแน่นๆดึง อย่าให้ตก โอ้ยบอกแล้วอย่าให้ตก ไม่ได้ ตกแล้วไม่ได้ลุงทอน
กอดเป้เหล็ก
ฝั่งโน้นนะเอาลงบ่อดินก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งลงดีกว่ามันช้ำนะครับเอาลงบ่อดินก่อนลงบ่อดินก่อน ลงบ่อดินก่อนลงที่เดิมก่อนลงที่เดิมก่อน ถ้าลงนี้มันจะช้ำ ลงที่เดิมก่อนลงที่เดิมก่อน เลื่อนเด็กตรงนี้เล่นตรงนี้
ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บ่อเพาะพันธุ์ปลาบึกนะครับอาจารย์ครับการเพาะพันธุ์ปลาบึกนี้ต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
นี่ตัวผู้นะครับลักษณะตัวผู้ก็คือเรียวยาวแล้วก็ครีบจะเหลืองในบ่อเดียวกันนะครับแล้วก็เราก็จะเช็คว่าตอนอันดับแรกเราต้องเช็คตัวเมียก่อนว่าเริ่มมีไข่ไหมมีท้องไหมแล้วก็ใช้สายยางดูดนะฮะพอมีไข่ที่สามารถจะฉีดฮอร์โมนได้ส่วนน้ำเชื้อนี่ถ้าสมบูรณ์พ่อแม่พันธุ์อย่างเงี้ยพ่อแม่พันธุ์
นี่ตัวผู้ ครับ ครับ
สมบูรณ์เราก็สามารถเช็คได้แล้วก็รีดดูนะครับ
รีดอ๋อรีดคือกดได้เลยใช่ไหมครับ
แล้วเขาจะมีน้ำเชื้อไหลมีแต่ไม่เยอะนะครับเพิ่งเริ่มต้น
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นนี่ครับนี่นะครับคุณผู้ชม
นะเนี่ย ขาวๆเนี่ยขาวๆที่ออกมาเนี่ยให้เป็นน้ำเชื้อหลังจากนั้นเราก็คำนวณน้ำหนักชั่งน้ำหนักปลาดูแล้วก็คำนวณฮอร์โมนถ้าเรากำหนด
ครับครับ ครับ
ค่าสมบูรณ์เราอาจจะใช้ฮอร์โมนไม่เยอะประมาณสัก20 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา1 กิโลกรัมนะครับ
นิดเดียวใช่ไหม
ครับนิดเดียวฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์นะเดิมเราใช้ต่อมใต้สมอง
นิดเดียว ครับ
ประมาณ 1-2 โดส
ครับ
นะครับแล้วก็ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้อาจจะต้องใช้2 เข็มนะ 2 เข็มเมื่อฉีดครั้งแรกทิ้งไว้ประมาณ
ครับ
8-10 ชั่วโมง ดูว่าไข่สมบูรณ์ไหมน้ำเชื้อนี่พอไข่สมบูรณ์เราถึงรีดไข่ก่อนแล้วรีดน้ำเชื้อตามนะครับแล้วมาผสมเทียมข้างนอก
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วเกษตรกรที่จะมีการเพาะเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงปลาบึกนี้ต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการดูแล
ที่สำคัญนะครับเรื่องสายพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์แท้นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะว่าสายพันธุ์แท้เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับแล้วก็โตดีนะครับคุณภาพเนื้อดีทั้งในแง่ของโภชนาการในแง่ของรสชาติอร่อยนะครับปลาบึกลักษณะเด่นก็คือไม่มีฟันนะครับหนวดจะสั้นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
หนวดจะสั้นเนี่ยนี่หนวดนะครับแล้วก็ไม่มีฟันบนฟันล่างนะครับ
ครับ
ตานี่จะต่ำกว่า จุดมุมปากนะครับ
ครับผม
นะเป็นสายพันธุ์แท้สายพันธุ์แท้ที่ได้ที่รับรองได้นะก็มีอยู่ไม่กี่แห่งก็คือกรมประมงแล้วก็ที่มหาลัยแม่โจ้นะอันที่สองคือจะต้องเตรียมบ่อที่ดีนะครับเตรียมบ่อเนี่ยเตรียมบ่อที่ดีในแง่นี้ก็คืออย่างน้อยต้องเป็นบ่อ1
ครับ
ไร่ขึ้นไปหรือ4 ไร่ยิ่งดีก็คือ
บ่อดิน
ครับบ่อดินเนี่ยครับ
บ่อดินนะครับ
ฮะ4 ไร่ยิ่งลึกยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับอัตราการปล่อยต้องปล่อยไม่แน่นเหมือนปลาทั่วๆไปจะต้องปล่อยอย่างดีนะครับ200
ครับ
กิโลกรัม200 ตัวต่อไร่
1 ไร่200 ตัว
200 ตัวครับขนาดปลาปล่อยก็ประมาณ5 นิ้ว
5นิ้วตัวเล็กๆ
นะครับ 200ครับตรงนี้จะทำให้ต้นทุนการเติบโตได้ดี
ครับแล้วลักษณะของน้ำที่เราใช้เลี้ยงปลาบึกเนี่ยต้องเป็นน้ำ
ครับ ช่วงแรกนี่น้ำสีน้ำตาลเขียวงี้ไม่เป็นไรครับเขาจำเป็นกินเนื้ออยู่แต่หลังจาก6
ครับ ครับ
เดือนนี่นะครับหลังจากที่เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นปลากินพืชเนี่ยให้ดีน้ำต้องมีสีเขียวสีเขียวในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีสาหร่ายที่เป็นอาหารธรรมชาติของปลาบึก
เขียวขุ่นๆเลยป่ะครับ
ครับหรือใช้อาหารเม็ดล้วนๆเป็นอาหารเม็ดปลากินพืชก็ได้ครับเขา
อาจารย์
ก็กินได้แล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ภายในปี 2 ปีเขาก็สามารถขยับขยายบ่อใหญ่ได้ หรือจำหน่ายเป็นปลา 10 กิโลก็ได้ ซึ่งตัวเด่นสำคัญคือจะต้องไม่ปล่อยแน่นนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ
ตอนนี้ตลาดนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ100 ถึง 150 บาทจากฟาร์มนะครับ
ครับ
จากฟาร์ม100 ถึง 150 บาท
ไม่ใช่เราชั่งเป็นตัวตัวไปเนี่ย
ครับเป็นตัวนี้ครับ แต่ถ้าชำแหละเป็นชิ้นๆก็ส่วนใหญ่ก็150 บาทถึง200 บาท
ถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการพันธุ์ปลาปลาบึกแท้ๆ
ค่ะ
ก็มาสอบถามหรือว่ามาดูที่นี่ได้นะครับเป็นแม่โจ้กับว่าที่กรมประมงก็ได้
ครับ อืม
ตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาบึกนี่ก็มีอะไรบ้างครับปลาลวกจิ้มใช่ไหมครับชอบไหมครับอร่อย
ครับ
อืมชอบ
นะครับ ทอดมันปลาหรือว่าจะทำสเต็กจากปลาบึกก็ได้
ชอบ ค่ะ
ครับ
นะครับก็อร่อยเหมือนกันสุดยอด
โหพูดขึ้นมาแล้วหิวทันทีเลยนะคะ
ครับ
นี่ไปดินมาแล้วใช่ไหมคะลงน้ำมาแล้วพาไปเข้าสวนบ้างนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เองเนี่ยค่ะเขาสามารถจะเพาะพันธุ์เยบิร่ากระถางแบบนี้ขอแนะนำคุ้ณสองคนถ้าจะไปให้สาวเนี่ยกุหลาบอาจจะธรรมดาไปแล้วนะคะ
ครับ โอ ครับ
ต้องเยบิร่าแบบนี้เลยคุณอัครพล
ครับ
โอ้โห
ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะที่เขาทำได้เป็นเยบิร่ากระถางและ
ครับ
ทำได้เนี่ยไม่ใช่สีแดงสีเดียวนะคะมีทั้งหมด30สี
ครับ
โอ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
้
โอ้จะพาไปดูนะคะ
มีทุกเฉด
เหรอครับ
อาจารย์แนะนำว่าเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายด้วยนะคะแล้วก็สามารถจะดูแลรักษาได้ง่ายด้วยไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีเยบิร่ากระถางจากการขยายพันธุ์แยกหน่อโดยการวิจัยของอาจารย์รังสีมาอัมพวันอาจารย์ฝ่ายวิจัยสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการเกษตรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเยบิร่าหลายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดและทดลองปลูกในกระถางค่ะ เยบิร่ากระถางมีจุดเด่นที่เป็นพุ่มเล็กให้ดอกตลอดทั้งปีและยังปลูกง่ายด้วย
ก่อนหน้านั้นนะคะเราเห็นว่ามีการปลูกเยอบิล่าค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเยอบิล่ากระถางไม่มีนะคะเราก็ไปได้เมล็ดพันธุ์ที่มีการปรับปรุงพันธุ์ในต่างประเทศซึ่งเหมาะสำหรับไม้กระถางโดยเฉพาะเลยนะคะเราก็นำเมล็ดพันธุ์นั้นมาเพาะแล้วก็เลี้ยงจนกระทั่งออกดอกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
พอออกดอกแล้วเราก็คัดดอกอ่อนของเขานะคะ
อืม
คัดเลือกดอกอ่อนคัดเลือกพันธุ์ดีเข้าไปศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะจนกระทั่งเราได้ต้นอ่อนต้นเล็กๆของเยวิล่ากระถางออกมาแล้วเราก็นำมาปลูกทดสอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะจนกระทั่งออกดอกได้เทคโนโลยีของการปลูกเลี้ยงจนเห็นกระทั่งเห็นดอกสีสวยๆแบบนี้แหละค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงธรรมชาติของเยบิราค่ะว่าถ้าเกิดผู้ที่สนใจนำไปปลูกเองเนี่ยเขาต้องมีการดูแลรักษายังไงบ้างอะคะ
เอาเยวิล่าจริงๆแล้วเราดูแลไม่ยากเลยนะคะก็จะขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงดูต้นไม้ยังไงนะคะเราก็จะเลี้ยงเยวิล่าเหมือนกันก็คือในช่วงของระยะการเจริญเติบโตสมมุติว่าเราออกจากห้องแลบมานะคะเป็นต้นกล้าเล็กๆในระยะเวลาของเขาจะให้ออกดอกประมาณ2เดือนครึ่งนะคะถึง3เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะปลูกเลี้ยงอยู่ที่เราเนี่ยประมาณ5สัปดาห์แล้วนะคะถ้านำต้นกล้าไปปลูกก็ประมาณเดือนครึ่งก็จะเห็นสีดอกในช่วงของการปลูกเราก็จะมีการใช้วัสดุปลูกนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งมีส่วนผสมของดิน ทรายขี้เถ้าแกลบขุยมะพร้าวอัตราส่วนก็1 ต่อ 1 ต่อ 3 ต่อ 3 นะคะแล้วก็จะมีการให้ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นก็สูตรเสมอสูตร 16 16 16 นี่แหละค่ะพร้อมกับปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นก็เลี้ยงดูไปได้อีกประมาณ1 เดือน เยอบิล่าก็จะเริ่ม
เห็นดอกแล้ว
เติบโตค่ะเติบโตเห็นดอกอะไรขึ้นมาอีก2
ค่ะ
สัปดาห์ต่อมาดอกเขาก็จะโผล่นะคะโผล่ขึ้นมาโผล่พ้นขึ้นมาก็จะให้สีดอกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็นับเวลาก็ประมาณ2
อ๋อ ค่ะ
เดือนครึ่ง
ค่ะปริมาณน้ำกับแสงสว่างนี่มีผลต่อการออกดอกการเจริญเติบโตยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
อ๋อปริมาณน้ำนี่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าเยอบิล่ากระถางเนี่ยเขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบรรยากาศอย่างนี้เราจะให้ประมาณวันเว้นวันหรือสังเกตจากการที่เราสมมติว่าเราสัมผัสกระถางของเขาสัมผัสว่าถ้าสมมุติว่าความชื้นติดมือเราขึ้นมาเราจะไม่ให้น้ำแต่นอกจากว่าถ้าเขาแห้งเกินเราอาจจะดูที่ใกล้ก้นกระถางนะคะถ้าเขาแห้งเกินเราก็จะให้น้ำปกติเราจะให้น้ำวันเว้นวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ วันเว้นวันเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแสงสว่างก็ 50% แสงก็อาจจะใช้ม่านพรางแสงช่วยได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ความพิเศษอีกอย่างของเยบิร่ากระถางก็คือว่าเราสามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ของเยบิร่าให้ตรงกับสายพันธุ์เดิมนะคะแล้วก็มีเฉดสีต่างๆมากมายตอนนี้เนี่ยมีออกมาแล้วที่แม่โจ้พัฒนาได้ถึง37สีค่ะต้องถามอาจารย์ว่ากว่าจะได้สีต่างๆหลากหลายสีแบบนี้ให้ตรงตามสายพันธุ์ด้วยเนี่ยค่ะวิธีการทำยังไงคะอาจารย์
วิธีการนะคะการที่ทำให้เรา การเลี้ยงดูให้เขาตรงตามพันธุ์นะคะเราก็ทำได้ไม่ยากโดยเราเพาะเลี้ยงในเยื่อพืชนะคะแล้วก็นำดอกอ่อนของเขาไปเพาะเลี้ยงในเยื่อพืชซึ่งเราจะบังคับให้ต้นที่ออกมานี่ตรงตามพันธุ์ค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลากหลายสีของเรานี่ก็คือตรงตามพันธุ์กับ
ค่ะ
ต้นพันธุ์ที่เราคัดเข้าไปค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะในอนาคตเองเนี่ยเราจะมีการพัฒนาสายพันธุ์เยบิร่าหรือจะพัฒนาเยบิร่ากระถางออกไปยังไงอีกบ้างคะ
อ๋อเยอบิล่ากระถางตอนนี้หลังจากที่เราทำได้ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนของเยอบิล่าเนี่ยเราก็จะมีการถ่ายทอดสู่เกษตรกรหรือผู้สนใจในการปลูกเลี้ยงค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นบริการวิชาการนะคะเราจะมีการสร้างฐานเรียนรู้การผลิตไม้ดอกไม้ประดับณที่ตรงจุดนี้ค่ะเพื่อให้ผู้สนใจเกษตรกรหรือว่าหน่วยงานของรัฐเข้ามาเรียนรู้หลังจากนั้นเราก็จะมีบริการในเรื่องของท่อนพันธุ์ก็คือต้นกล้านะคะแล้วก็จะมีเอกสาร
ในรูป อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แนะนำการปลูกเลี้ยงซึ่งเพื่อที่เขาจะได้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวใหม่แล้วเราก็จะมีการไปพัฒนาพืชอื่นๆที่เป็นมีศักยภาพในการจะสร้างรายได้ให้เกษตรกรต่อไปค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นการบริการให้สังคมด้วยอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะกับตลาดเองเนี่ยค่ะเราก็ทำตลาดเองด้วยใช่ไหมคะทางมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะก็โดยงานประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยได้ช่วยเราส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ซึ่งเมื่อต้นปีนี้นะคะก็จะมีการรู้จักเยบิล่ากระถางค่อนข้างที่จะกว้างขวางค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการเผยแพร่และตอนนี้คนก็เริ่มจะติดใจแล้วนะคะเพราะว่าด้วยความที่เยบิราเองก็มีสีสันสดใสสวยงามแล้วก็ถ้าปลูกไม่ยากอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทดลองปลูกกันบ้างนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เองก็จะเป็นหนึ่งสถานที่ค่ะที่จะมาหาความรู้แล้วก็นำไปปลูกกันได้ด้วยนะคะขอบพระคุณอาจารย์นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนดิฉันค่ะวันนี้คงต้องขอความรู้จากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยต้องไปทดลองปลูกดูบ้างค่ะคุณผู้ชมว่าจะออกดอกงดงามแบบที่โรงเรือนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ทำได้หรือไม่ค่ะ
ครับนี่ก็คือความสวยงามของยีบิล่าใช่ไหมคุณจ่ายครับ
ใช่ครับแต่เมื่อสักครู่ต้นเบรกผมใจร้อนไปหน่อยพาคุณผู้ชมรีบไปไหว้พระแต่คราวนี้พร้อมครับไปดูภาพแล้วผมจะบอกว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจครับ
มา ครับ ซึ่งวัดนี้นะครับ
ที่วัดแห่งนี้นะครับชื่อวัดดอยท่านพระยาดวงครับอยู่ที่นี่ลักษณะเด่นคือวัดพระประธานเนี่ยจะหันหลังให้กับโบสถ์ซึ่งใครจะเข้าไปในโบสถ์
ใช่ครับ ถ้าใครเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือกราบด้านหลังของพระประธาน
ใช่ครับขอพรจากด้านหลังพระ
ทำไมครับ
เพราะว่าเจ้าอาวาสบอกว่าการที่อย่างเนี้ยเป็นการสร้างปริศนาธรรมว่าคนที่เข้าไม่ถึงหลักธรรมคำสอนเนี่ยต่อให้ไปไหว้พระขอพรจะด้านหน้าด้านหลังค่าเท่ากัน
ครับ คือจะเข้าไปนี่คือจะไปขอพรจะขอแต่ตัวเองได้ขอให้ดีขอให้รวยแต่ไม่เข้าใจถึงแก่นธรรมะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นเราไปเราได้ร่วมพิธีอะไรนะคุณ
นะครับก็มีพิธี ถวายขันแก้วตังสามใช่ไหมครับมันจะเป็นแก้วเป็นถังเป็นไม้ลักษณะไม้แล้วก็มีแกะสลัก
ครับ ครับ
มีติดกระจกด้วย
ซึ่งวันนั้นที่เราไปอบอุ่นมากพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนั่งกันอยู่เต็มศาลาเลย
เต็มเลย
ใช่ครับ
นะครับบรรยากาศก็แบบดีมากนะครับนอกจากองค์พระพุทธรูปแล้วยังมีรอยพระพุทธบาทด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ทางเจ้าวาดก็เป็น นำมานะครับนำมาเป็นสถานที่นี่นะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยอัญมณีต่างๆแต่แล้วแต่ศรัทธา
ครับผม ครับ อีกอย่างหนึ่งใช่ที่คุณบอกว่าคือแสดงความศรัทธาอย่างเห็นได้ชัดของชาวบ้านโดยเฉพาะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ย
ครับ
ที่รอยพุทธบาทนี่เป็นอัญมณีล้วนๆนะครับ
นี่คือความสวยงามของวัด
ครับ
เข้าใจถึงกุศโลบายของท่านเจ้าอาวาสแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
และนี่ค่ะพามาใกล้ๆสัมผัสใกล้ชิดเลยนะคะกับวงดนตรีแม่โจ้แบนโจแมนนะคะกับสมาชิกวงให้พูดสั้นๆแล้วกันนะคะปิดท้ายวันนี้ว่าไม่แน่ใจว่าวงดนตรีนี้นะคะมารวมตัวกันได้ไงคะเหล่าสมาชิกขออนุญาตนะคะ
ครับ
ครับในการรวมตัวครั้งนี้ครับก็เกิดจากการที่นักศึกษาทุกคนนะครับมีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยโดยที่รองศาสตราจารย์ดรเทพพงษ์วานิชนะครับก็มีความชื่นชอบ และก็อยากจะมีเอกลักษณ์ของแม่โจ้นะครับก็คือในสไตล์ของคันทรีเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นลูกทุ่งอเมริกันนั่นเองครับ
อ๋อค่ะเพลงที่เรานิยมเล่นกันบ่อยๆในวงไปแสดงตามงานต่างๆนี่เพลงอะไรคะ
เรียกว่าเป็นเพลงที่ฮิตฮอตเลยก็คือ The Home Country Road
ค่ะ
แน่นอนเพลงนี้ที่ฮิตฮอตกันอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนอกจากนั้นเราก็จะนำเพลงสไตล์คล้ายๆ
ครับ
กันว่าจะเป็นหนุ่มพเนจรก็ดีนะครับ มีหลายเพลงเลยครับที่เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ
ค่ะชื่อวงแม่โจ้แบนโจแมนแบนโจนี่คือเครื่องดนตรี
ครับ ครับ
ครับชิ้นนี้ฮะ
ชิ้นนี้ใช่ไหมคะคือแบนโจและแมนนี่คือสุภาพบุรุษใช่ไหม
เจ็ดหนุ่มเจ็ดหนุ่ม
วงนี้จะรับผู้หญิงไหมคะ อ๋อ
คุณตาจะสมัครใช่ไหมครับ
อาจจะ ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่โจ้ไม่กลับแล้ว
<laughs>
วันนี้ดูเขามีความสุขมากนะอยู่กับผู้ชายเยอะๆเนี่ย
โหขนาดนั้นขนาดนั้นมาเยี่ยม
ครับ
เอาละคุณเวลามีน้อยแต่เราต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าวันนี้อบอุ่นมากครับเนื่องจากว่ามีน้องๆจากคณะนิเทศศาสตร์ของแม่โจ้มาอยู่กับเราด้วยนะครับและที่สำคัญต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกความสะดวกที่ชาวเชียงใหม่มีเอื้อเฟื้อให้กับเราแล้วก็
ชมค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ดูแลเราอย่างเต็มที่เลยเหมือนกัน
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมเองนะคะอยู่จุดไหนของประเทศไทยถ้ามีของดีอยากจะนำเสนอแบบนี้นะคะเขียนจดหมายมาที่สถานีโทรทัศน์ทีวีไทยทีวีสาธารณะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ครับ
เราจะไปถึงที่เลยค่ะแล้วก็จะมาเอาของดีมาฝากกัน
เรื่องเล็กๆของคุณเนี่ยส่งมาให้เราเราจะทำเป็นเรื่องใหญ่ให้คนทั้งประเทศได้เห็นกัน
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องให้โชว์อีกสักหนึ่งเพลงปิด
ครับ
ครับผม
ท้ายข่าวเช้าวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้ววันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาถึงไปร้องเลย
<laughs>